ท่านเป็นคนที่สื่อกับอีกมิติหนึ่งได้ในทั้งรูปแบบของวิญญาณและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อายุที่ใกล้เคียงกันกับท่านขุนพันธ์ก็มีหลวงพ่อภาษีมีหลวงปู่จันทร์วัดทุ่งเฟื้อแล้วก็จะมีหลวงพ่อท่านมุ้ยวัดป่าละกำเหนือ
วิชาเสือยังไงฮะถึงได้เรียกท่านว่าเป็นเสือ
หลวงพ่อรักเสกจนเกิดเงาราหูทับพิธีเลยพ่อผอมนี่แกชอบเล่านิทานให้คนตีเลขมันมี
คนที่เดือดร้อนมีคนเดียว
เจ้ามือ
สำหรับการบอกเลขแม่นเนี่ยคือเจ้ามือล่ะ
เขาน้ำกรดกรอกปากมัดตัวแล้วก็กรอกปาก
แล้วเทียนที่ให้มาจุดเนี่ยก็คือหมดแล้วก็ท่านก็มรณภาพจริงๆเหรียญหล่อเจ้าสัวรวยเหนือดวงปลุกเสกเดียวโดยหลวงปู่ศิลาสิริจันโทหากจะกล่าวถึงพระเครื่องที่มีชื่อเสียงมาแต่โบราณที่โดดเด่นด้านเงินทองโชคลาภและค้าขายจนได้รับการขนานนามว่าเป็นสุดยอดพระเครื่องของเมืองไทยก็ต้องยกให้เหรียญเจ้าสัวโดยแรกเริ่มเดิมทีนั้นปฐมบทกำเนิดของเหรียญเจ้าสัวได้แก่หลวงปู่บุญแห่งวัดกลางบางแก้วซึ่งเดิมทีเหรียญทรงนี้ยังไม่มีชื่อเรียกแต่อย่างใดแต่เมื่อผู้คนนำไปบูชาแล้วต่างร่ำรวยเป็นเศรษฐีกันทั่วหน้าจึงได้รับการขนานนามยกย่องให้ชื่อว่าเป็นเหรียญเจ้าสัวพุทธคุณเหรียญเจ้าสัวของหลวงปู่บุญเชื่อกันว่าผู้ที่ห้อยบูชาเหรียญเจ้าสัวแล้วทำมาหากินด้วยความตั้งใจก็จะเจริญรุ่งเรืองด้วยกันทุกคนผู้ที่มีเหรียญนี้ไว้ล้วนแล้วแต่อุดมด้วยโชคลาภทรัพย์สินพูนทวีมีฐานะดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์โดยเหรียญเจ้าสัวรวยเหนือดวงรุ่นนี้หลวงปู่ศิลาสิริจันโทท่านได้ให้ความเมตตาในการออกแบบจรดยันประดับด้านหลังเหรียญเป็นกรณีพิเศษและยังปลุกเสกเดียวให้เป็นการเฉพาะอีกด้วยทั้งนี้เพื่อนำรายได้ส่วนหนึ่งจากการบูชาไปบูรณะเสนาสนะต่างๆของวัดป่าโนนเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งเป็นวัดในถิ่นทุรกันดารและขัดสนเป็นอย่างมากนอกจากเหรียญรุ่นนี้จะปลุกเสกเดี่ยวโดยหลวงปู่ศิลาแล้วยังได้รับการปลุกเสกรวมกว่าหกวาระโดยพระเกจิคณาจารย์อีกกว่ายี่สิบรูปอาทิหลวงพ่อประสูติวัดในเต่าพระมหาสุรศักดิ์วัดประดู่หลวงพ่อคำนวณวัดแก้วเจริญหลวงพ่ออวยพรวัดดอนยายหอมและวาระสุดท้ายพิธีเสาห้าส่งท้ายปีมังกรเมื่อวันที่เจ็ดกันยายนซึ่งลายยันพระคาถาที่หลวงปู่ศิลาสิริจันโทเลือกมาใช้ประทับด้านหลังเหรียญรุ่นนี้คือยันพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ซึ่งเป็นทรงน้ำเต้าโดยหลวงปู่บอกว่าทรงน้ำเต้าดูดทรัพย์ดูดโชคลาภดูดเงินทองใครมีไว้บูชาจะได้เป็นเจ้าสัวสมชื่อรวยเหนือดวงรวยเหนือใครมีชัยเหนือทุกคนและคำว่ารวยเหนือดวงนามมงคลจากหลวงปู่ศิลาคือรวยกว่าที่โชคชะตากำหนดใครเกิดมายากจนก็ขอให้ร่ำรวยนี่คือวาจาสิทธิ์จากพระอริยะเหนือโลกหลวงปู่ศิลาสิริจันโท สนใจบูชาเหรียญเจ้าสัวรวยเหนือดวงได้ที่ ไลน์ แอท เอส แปดแปดแปดเก้า หรือคงกระพันสโตร์ พี่ต่อยครับ แล้วมีพระเกจิท่านไหนครับที่ท่านขุนพันธ์สนิทแล้วก็เคารพศรัทธามาก
ถ้าสนิทก็มีเยอะมากนะครับ ที่เป็นเกจิอาจารย์นี่ก็มีพระท่านคลิ้ง
วัดถลุงทอง
วัดถลุงทอง
เออทำไมถึงศรัทธาท่านนี้
ท่านก็มีอภิญญาสูงนะครับเพราะท่านคลิ้งก็เป็นที่ยอมรับนับถือในของชาวคนนครศรีธรรมราชกันเยอะอยู่
อืม ครับ โอ้ดังมากเพราะท่านคลิ้งดังมาก
ดังอยู่แล้ว แล้วก็ปาฏิหาริย์ของพระท่านคลิ้งก็เยอะนะครับ
อย่างเช่น
อย่างเช่นที่เขาเล่าให้ฟังก็
ครับ
เหตุการณ์ตอนที่แบบน้ำมันหลากน้ำท่วมคลองที่มันข้ามสะพานไม่ได้ที่จะกลับวัดเนี่ย
ครับ ครับ
ท่านก็เหมือนกับกลับไม่ได้ชาวบ้านก็บอกว่าเดี๋ยวจะพยายามหาเรือมาให้ข้ามฟากข้ามฟากไปวัด
ครับ
ในยุคก่อนๆแรกๆ
วัดถลุงทองนะน้ำท่วมน้ำหลากข้ามไม่ได้เอา
ใช่เข้าไปลุกใช่ใช่ ข้ามไม่ได้ ชาวบ้านก็ไปไปหาเรือเสร็จพอเดินหันหลังท่านก็เดินไปอีกทางหนึ่ง พอดูไปดูมาเอ้าพอฐานอยู่ฝั่งนู้นเร็วเลยแค่ไปเรือ
เอาไปอยู่ฝั่งนู้นแล้วไปยังไงเนี่ยชาวบ้านก็ล่ำลือกันเลยคราวนี้อืม
ใช่ก็คือเป็นเรื่องเล่า
แล้วกับคุณปู่ขุนพันธ์ก็สนิทกันดีเมื่อก่อนก็เวลาไปงานปลุกเสกงานนู่นงานนี่ก็ไปด้วยกันเรื่อยใช่ไหมฮะ
สนิทกันครับ เรื่อยครับมีตลอดพิธีกรรมต่างๆเพราะท่านคลิ้งก็ไม่ค่อยได้ขาดเพราะเป็นเกจิอันดับต้นๆของของภาคใต้แล้วก็นครศรีธรรมราชที่ที่ไปงานปลุกเสกต่างๆรวมไปถึงปลุกเสกจตุคามรามเทพปีสามสิบหรือว่าเหรียญพังประการปีสามสิบสองเพราะท่านคลิ้งก็ยังยังมาเสกอยู่
ครับ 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 ครับเพราะท่านคลิ้งบอกหวยไหมฮะ
บอกว่าลักษณะคนละอาจจะแตกต่างกันบอกลักษณะของกริยาท่าทางและ
อืม วิธีที่ท่านบอก
วิธีที่บอกแล้วชาวบ้านก็ไปจับจุดเอาเอง แต่พอถามท่านเนี่ยท่านก็จะบอกไม่ไม่เคยบอกเลย
อืม นะก็พระเกจิก็จริงๆท่านก็มีเมตตาแหละเนาะถ้าท่านรู้เนี่ยบางทีท่านก็ต้องหาวิธีเพื่อไม่ให้ท่านผิดเอ่อเรียกอะไรผิดศีลของท่านนะ
ใช่ครับใช่ ใช่ใช่
นะมีเกจิท่านอื่นอีกไหมฮะที่มาให้หวยแบบนี้
มี
ครับมีกันฮะ
มีเพราะท่านผอมถาวโร
โอ้โหนั่นก็เกจิใหญ่ องค์นี้นี่เพิ่งมรณภาพไปไม่กี่ปีนี่เอง
ใช่ไม่ไม่กี่ปีนี่เอง
ครับ
พ่อผอมนี่แกชอบเล่านิทานให้คนตีเลขแต่ถ้าถ้าบอกตรงๆก็ตรง โดยเฉพาะโกวันโกวันหลักเมืองนี่ของเรานี่แหละอ่า
<laughs> โกวันเราเนี่ยนะเออ
ใช่โกวันเราเนี่ย
อืม
ถูกกับ
พอท่านผอม
กับพ่อผอมนี่เยอะมาก
เหรอโอ้
ใช่ แล้วก็คนอื่นๆอีกเยอะแต่มันก็มีสิ่งที่ไม่ดีนะในในสิ่งที่ท่านแบบ
ครับ ครับ
เปิดเผย <laughs> ทำให้คนอื่นเขาเอ่อเจ้ามือนะมันมี
คนที่เดือดร้อนมีคนเดียว
เจ้ามือเจ้ามือ
สำหรับการ <laughs> สำหรับการบอกเลขแม่นเนี่ยคือเจ้ามือล่ะนะถ้าพระเกจิบอกเลขแม่นเนี่ยเพราะเขาโดนน่ะเขาเสียเงินเยอะ
ตอนตอนช่วงแรกๆเนี่ยท่านอยู่ที่วัดย่าปล้องที่ท่าศาลา
ครับ
แล้วก็บอกหวยแม่นแม่นมากแม่นจนเจ้ามือเนี่ย
ครับ
ผมก็ไม่ทราบพวกไหนเนาะ
ครับ
เขามาจับแกแกบอกว่ากูนี่ถูกเอาน้ำกรดกรอกปาก
อุ้ย
เขาเอาน้ำกรดกรอกปากมัดตัวแล้วก็กรอกปาก
โอ้ ยอันนี้พ่อท่านผอมเล่าให้ขุนพันธ์ฟัง
เล่าให้ผมฟังเองเลย
เอาเล่าเล่าให้เล่าให้พี่ต๋อยเลยอ่าอ้าว
ให้ผมฟัง ใช่ใช่ ผมก็สนิทกับท่านนะนะผมก็ถามว่าเราจะตายไม่ตายอ่ะ
เออ เออ
ท่านไม่ตายเลยตกตุกวันนั้นแกก็ว่าไม่ตายวะกูหนังสมาธิ มันจับกรอกทำอะไรไม่ได้
อืม
โยม ว่าทีเด็กมันตายเมื่อแหละแต่ว่าไม่ตาย
อืม
เอามีดมีดมีดว่าว่าผุว่าอก
ครับ
แกว่าเนี่ยว่าเนี่ยนี่ของผิดแผลแกให้ดูแผลด้วย
เปิดให้ดูแผลด้วยว่าโดนเอามีดแหวะอก
เออ ก็คือแหวะเอง
เออ
แหวะ
อ๋อตัวท่านเองทำเองอ๋อพอหลังจากที่โจรทำเสร็จแล้วไปแล้วเอามีดแหวะ
แหวะเองเพราะว่า แหวะแล้วก็เหมือนให้น้ำกรดมันออกแล้วก็พอรอดแกก็หนีออกจากวัดที่นั่นน่ะที่อยู่แล้วก็ไปอยู่ที่ตรังไปยี่สิบกว่าปีแล้วก็ทีหลังก็ตามนิมนต์มาอยู่วัดไซขามที่ท่าศาลา
ครับ โอ้โหนี่เจ้ามือยุคนั้นทำไมโหดร้ายจังเลย มาขอกันดีๆก็ได้ โอ้โหจับน้ำกรดกรอกปากพระนี่ไม่ธรรมดานะ
ต้องเสียผลประโยชน์ผลประโยชน์มันไม่ได้เข้าใครออกใคร
โอ้เรื่องราวนี้คนนครก็รู้กัน
รู้ไม่เยอะพูดรู้แค่ท่านไม่ค่อยได้บอกใคร
รู้ไม่เยอะ โอ้
พอบั้นปลายท่านเข้าไปอยู่กับลูกศิษย์ที่ชลบุรีบ้างกรุงเทพที่เมืองนนท์อะไรเงี้ย
ครับ
จนมรณภาพ
ครับ
แล้วก็เขายกย่องท่านคือทุกอย่างเหมือนกับวางสิ้นวางแบบไม่รู้แต่รู้ทุกเรื่อง
ครับ <laughs> คือหมายถึงท่านก็รู้ทุกเรื่อง
ถามอะไรก็รู้หมด
มีญาณอภิญญาแหละแต่ว่าท่านก็จะบอกว่าไม่รู้
ใช่ ไม่รู้
อืม
ถามแล้วก็บางทีตอบบางทีก็ไม่ตอบ บางทีก็ตอบแล้วก็นั่งหัวเราะแต่ว่าในคำที่เล่าว่าเป็นพูดเล่นเนี่ยท่านก็จะแฝงไปด้วยปรัชญากับเรื่องของธรรมะอยู่ตลอด
อืม อืม อืมอืม
แล้วก็เป็นการสอนเราในสิ่งที่
ครับ
ไม่ต้องไปรู้อะไรมากคือท่านสอนให้วางเพราะท่านสอนทุกอย่างคือวางแล้วจบ
ก็เป็นพระเกจิที่ท่านขุนพันธ์ก็นับถือ
ใช่ใช่ใช่เพราะท่านมีปัญญาที่สามารถสื่อสื่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าวิญญาณต่างๆได้เก่ง
นะฮะคุย เห็นว่าท่านสื่อไปถึงองค์พ่อจตุคามรามเทพอะไรต่างๆ
จริงจริง
ไปไปเจอกันที่ตอนที่ธุดงค์อยู่ที่เขากรุงชิง ที่ป่ากรุงชิง
อืม
ท่านก็เล่าว่าอย่างนั้นสำหรับเรื่องราวของพ่อท่านผอมใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
อืมท่านมีเหรียญไหมพี่
มีครับ
มีไหม
รุ่นแรกนี่โกวาทุ่งสงเป็นคนสร้างให้นะครับ
โกวาสร้างให้เพราะโกวาก็นับถือท่านเหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
เหรอฮะอืม
อาจารย์นำยกย่อง
อืม
อาจารย์นำวัดดอนศาลายกย่องอาจารย์ผอมตั้งแต่หนุ่มๆเหรียญรุ่นสุดท้ายของพระอาจารย์นำนี่พระอาจารย์นำบอกว่าต้องไปบอกให้หลวงพ่อผอมมาเสกให้เราเพราะตอนนั้นท่าน
ครับ
เอ่อ
ท่านเริ่มจะอาพาธนะ
ถ้าเริ่มอาพาธแล้วกำลังวังชาจะไม่ค่อยเดินไม่ค่อยไหว
ครับ
ก็บอกให้ไปตามหลวงพ่อผอมมาเสกให้มาถึงองค์อื่นก็เสกแต่ว่าองค์หลวงพ่อผอมขาดไม่ได้
อืมแล้วนอกจาก ท่านผอมแล้วฮะมีเกจิท่านอื่นไหมที่ท่านขุนพันธ์สนิท
ท่านมุ้ยวัดป่าละกำเหนือ
ครับ
ท่านเป็นเกจิอาจารย์ที่ชาวนครนับถือเป็นอีกรูปหนึ่งเหมือนกันอายุใกล้เคียงกับท่านขุนพันธ์แต่ว่ามีศักดิ์เป็นหลวงนาเป็นญาติกัน
ครับ
ความสัมพันธ์ท่านก็มีความสนิทสนมไปร่วมพิธีปลุกเสกของท่านมุ้ยตลอดเหมือนกันอาจารย์ขุนพันธ์ไปช่วยพิธีกรรม
ครับ ครับ
แต่ว่ามีเหตุการณ์สำคัญอยู่อย่างหนึ่งซึ่งเพราะท่านมุ้ยเนี่ยแกขอยืมท่านขุน ขอยืมนะ
ณ ตัวณเนี่ยฮะอืม
ตัวนะ เป็นตัวนะสำคัญ
ครับ
แล้วท่านขุนก็เลยบอกอ่ะงั้นท่านมุ้ยเอาไปก็เลยยื่นฝ่ามือแล้วก็เขียนตัวนะลงฝ่ามือแล้วให้อาจารย์ขุนพันธ์ก็บอกว่า เอาไปทำให้สำเร็จ
ยืมกันได้ด้วยเหรอของที่เป็นอย่างเงี้ยยืมแล้วขุนพันธ์ต้องให้อะไรไปอีกฮะ
คืออย่างนี้ครับ
นอกจากนอกจากให้ตัวณไปแล้วเนี่ย
คือในความหมายเนี่ยวิชาอาจจะอายุเป็นพันพันปีเกิดความสำเร็จมาจากผู้ที่สำเร็จบุคคลแรกและต่อมือมาไปเรื่อยๆให้สิทธิเขาเรียกว่าให้สิทธิกับบุคคลนั้นเกิดความสำเร็จ
ครับ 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 ครับ
มันเป็นสายตรงที่มันเป็นความเชื่อของวิชาว่าวิชาเหล่านี้เนี่ยมันเกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลได้ขึ้นมาจากครูบาอาจารย์เจ้าของตำรับตำราวิชาดั้งเดิม
ครับ ครับ อืม
ในความหมายประมาณนี้
อืม
แล้วก็จนถึงวันเวลาที่ท่านอายุเยอะรู้วาระของตัวเองก็เลยแจ้งข่าวให้ลูกศิษย์ไปแจ้งข่าวท่านขุนพันธ์
ครับ
ว่าให้ไปหาหน่อยมีของจะคืน การเดินทางเวลาไปหาพระท่านมุ้ยเนี่ยถนนมันไม่มีต
ครั้บ
องนั่งเรืออย่างเดียว
ครับ
แล้วก็เรือเนี่ยมันจะต้องลอดสะพาน ประมาณยี่สิบสะพานอะ
ขุนพันธ์ก็ลงเรื่อย
นะ แล้วไม่ใช่ไม่ใช่ ก็ลองลองคิดดูพี่หนุ่มลองดูคิดดูการไปวัดป่าละกำเหนือเนี่ยไปหาพระท่านมุ้ยเนี่ยยุคก่อนเนี่ยนั่งเรือเสร็จนั่งนั่งเสร็จก็ต้องก้ม
เออ
ก้มหลบสะพานก้มหลบสะพานก้มหลบสะพานตลอด
เออ ใช้คาถาอีกต้องว่าคาถาอีกพอรอดอีกก็ว่าคาถาพอรอดอีกก็ว่าคาถาอีกเอ้าช่วงนั้นอายุมากแล้วจะลงก็เหนื่อย
ใช่
ว่าคาถาอ่ะยี่สิบสะพาน
ก็ท่านขุนพันธ์ก็ไม่ไปแต่ว่าส่งพี่ฉันทิพย์ไป
อาเล็ก
อาเล็กส่งพี่ฉันทิพย์ไป
ครับ
แล้วก็ไปก็บอกอ้าว เล็ก เราอีคืนข้อให้พอ ครับเนี่ยพอให้มา
ครับ
ตึง เออขนาดเอามือมาได้ ก็คือเอามือไป
ครับ
แล้วก็แกก็เขียนตัวนะคืนบอกบอกพอกันว่าเราคืนแล้วสู้ไปใช้โต๊ะก็ได้มันต้องเหมือนกับให้ให้พี่เล็กไปใช้ต่อหรือว่าไปบอกว่าเราคืนบอกพอกันว่าเราคืนแล้ว
อ๋อสำหรับคนที่มีไสยเวทวิทยาคมเนี่ยบางทีเขาขอยืมตัวณไปเนี่ยสุดท้ายเขาเขาก็คืนด้วย พอเอาไปใช้เสร็จก็คืน
มันเป็นสัจจะขอยืม
โอ้ อันนี้แสดงถึงสัจจะวาจาที่ให้ไว้
ใช่
เพราะว่าขอยืมไปยืมเนี่ยหมายถึงวันหนึ่งก็ต้องคืน
ต้องคืนแล้วก็ให้รัดประคตที่ใช้อยู่
ครับ
มาพี่เล็กเป็นของที่ระลึกให้ของวัตถุมงคลแล้วก็ให้เทียนมาเล่มหนึ่งแล้วก็บอกว่าให้พี่เล็กไป
ฮะ
จุดเทียนไหว้พระให้ให้แกด้วยแต่ว่าท่านขุนพันธ์บอกว่าเวลาจุดสวดมนต์ไหว้พระให้รีบจุดรีบดับเพราะว่าเทียนนี่มันเป็นชะตาของท่าน
ฮะ
ถ้าเทียนหมดเมื่อไหร่ท่านก็ไปเมื่อนั้นก็สักระยะหนึ่งท่านก็มรณภาพ
อืมหลังจากนั้นไม่นานท่านก็มรณภาพ
ครับก็
นะครับ
ก็ก็หลายเดือนนานอะไร
แล้วเทียนที่ให้มาจุดเนี่ยก็คือเทียนนั้นหมดไหมฮะ
หมด
หมดแล้วก็ท่านก็มรณภาพจริงๆ
ดับครับใช่
อ๋อก็ตามนั้นพี่ต่อยครับพระเกจิอีกหนึ่งท่านที่พี่ต่อยบอกว่าท่านขุนพันธ์ศรัทธามากก็คือเพราะท่านรัฐ
วัดกระเปาที่อำเภอคีรีรัตน์
ครับอันนี้มีมีเรื่องเล่าไหมฮะเพราะอะไร
จังหวัดสุราษฎร์ธานี ร่วมพิธีกันบ่อยมากความโดดเด่นของหลวงพ่อรัตน์เนี่ยเก่งเรื่องเสือ
เสือ
เสือ
แล้วแล้ววิชาเสือนี่คือยังไงฮะถึงได้เรียกท่านว่าเป็นเสืออย่างอย่างบ้านผมมีหลวงพ่อมุมวัดนาศักเนี่ยท่านก็ถือว่าเป็นเสือของเหมือนกันนะ
ท่าน ใช่แต่ว่า
สายเดียวกันไหมฮะน้ำภาคใต้เหมือนกัน
ไม่แน่ใจนะเพราะว่าหลวงพ่อมุมก็เก่งมากนะครับแต่ว่าหลวงพ่อรัตน์เนี่ย
กับ
เรียนวิชาสืบทอดมาจากหลวงพ่อพัววัดเขาราหู
อืม
มีลูกศิษย์ลูกหาที่เขาเห็นกันในเรื่องของพิธีกรรมเนี่ย ในปลุกเสกราหูที่วัดถลุงทองนี่แหละ
ครับ
หลวงพ่อรัตน์นี่เสกราหูจนเกิดเงาราหูทับพิธีเลย
ไอ้ยะ โอ้โหอย่างนั้นเลย
จริงๆ
เหรอฮะปกติเราจะเห็นนะพิธีไหนเข้มขลังนะมีพระอาทิตย์ทรงกรดบ้างอะไรบ้างอันนี้เป็นราหูทับ
เป็นเงาราหูทับพิธีเลยหมายถึงว่าเหมือนกับท่านเรียกราหูแบบท่านเชิญ
เหรอโอ้อันนี้ที่ไหนนะอีกที
ทำนองอย่างนั้นเลย ที่วัดถลุงทองเพราะท่านคลิ้งนั่นแหละ
โอ้วัดพ่อท่านคลิ้งที่นคร
ใช่ ใช่เป็นพิใช่ปลุกเสกส่วนใหญ่จะเป็นปลุกเสกเดี่ยวกันแต่ละรอบแต่ละรอบแต่ท่านแสดงปาฏิหาริย์ให้เห็นได้ชัดว่า
ท่านมาปลุกเสกอืม ครับ ครับ อันนั้นพี่ต่อยอยู่ไหม
ไม่ได้อยู่เหตุการณ์วันนั้นไม่ได้อยู่อยู่
แต่ท่านขุนพันธ์อยู่ อืมท่านก็เล่าให้ฟัง
ใช่
พี่ต่อยครับพระเกจิอีกหนึ่งรูปที่ท่านขุนพันธ์ยอมรับแล้วก็ศรัทธามากก็คือหลวงพ่ออุบาสีอันนี้มีเรื่องเล่าไหมครับเกี่ยวกับหลวงพ่ออุบาสี
มีครับ ที่บ้านเนี่ยยังเห็นภาพถ่ายตอนหนุ่มๆ
ครับ
ภาพถ่ายที่ติดข้างขวาที่ห้องพระหลวงพ่อเขียนไว้เป็นที่ระลึกท่านขุนพันธรักษ์ราชเดช
แล้วตอน
ใช่ หลวงพ่อภาษีเนี่ยท่านมีอาจารย์รูปเดียวกันกับท่านขุนพันธ์ก็คือท่านเจ้าคุณแบนวัดพระมหาธาตุ
อ๋อ
อายุของท่านขุนพันธ์กับอายุของหลวงพ่อภาษีเนี่ยรู้สึกจะปีสองปีเหมือนกันอายุใกล้เคียงกัน
ครับ ครับ
ท่านเจ้าคุณแบนเนี่ยเป็นพระอุปัชฌาย์ของท่านขุนพันธ์
ครับ
แล้วก็เป็นอาจารย์ สอนบาลีให้กับหลวงพ่อภาษีที่วัดพระมหาธาตุสมัยเป็นพระมหาชวน
ครับ ครับ
ก็คือความสนิทสนมท่านเนี่ยมีมากหลายๆเรื่องในเรื่องของจิตวิญญาณในเรื่องต่างๆปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อภาษีเนี่ยมีเยอะจนที่เรารู้ๆกันอยู่ในหลายๆเรื่องเช่นมีลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยอยากได้เหล็กไหลจากหลวงพ่อภาษีก็ไปหยิกบนพื้นโต๊ะ
ครับ ครับ
หยิกหัวตะปูขึ้นมาใส่มือ
เอ้า
ใส่มือแล้วก็บี้แล้วก็หยิกเหล็กดัดตรงหน้าต่างของในกุฏิท่านใส่มือ
มันไม่ใช่ของนิ่มๆนะ
มันเป็นเหล็ก
มันเป็นเหล็กอะตะปูเหล็กดัดเออ
ใช่แต่ท่านหยิบด้วยมือหยิบด้วยมือ
ครับ
แล้วก็ไปหยิกหัวร่มใส่ไม้ก่อนเป็นร่มดำร่มพระ
หัวเป็นเหล็กกันนะ
หัวเป็นเหล็กหยิกมาสองสามอย่างสี่อย่าง
ฮะ ครับ
แล้วก็ท่านก็พูดไปเรื่อยว่าเหล็กไหลเนี่ยมันเป็นเหล็กทั่วไปมันมันมีฤทธิ์อำนาจของมัน
ครับ
แกก็พูดไปเรื่อยเล่าไปเรื่อย
ครับ
แล้วแกก็บอกว่าอ่ะอยากได้เหล็กไหลก็เอาไป
ปั้นเป็นก้อนกลม
ปั้นเป็นก้อนเป็นลูกอมกลมๆเล็กๆมันก้อนกลมแต่เนื้อมันเป็นคนละชนิดเห็นได้ชัด
ๆฮะ ก็เป็นตะปูชนิดหนึ่ง หัวล่มชนิดหนึ่ง เหล็กดัดชนิดหนึ่ง
เป็นหัวที่คลึงด้วยมือ
เหมือนปั้นดินน้ำมันนะว่างั้นเถอะโอ
ใช่ใช่ใช่เห้ มือนปั้นดินน้ำมันแล้วก็มอบให้กับลูกศิษย์ ลูกศิษย์ก็นั่ง
เอาหลวงพ่อ
มันใช้ได้เหรอหลวงพ่อ
เออ
เออเราไปใช้ดู
นี่คือปาฏิหาริย์ของท่านนะ
นี่คืออาญาสิทธิ์ของหลวงพ่อภาษี
อืม แล้วท่านขุนพันธ์ก็ยอมรับท่านในเรื่องนี้
ยอมรับในเรื่องนี้แล้วก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งของหลวงพ่อภาษีที่ปาฏิหาริย์มากๆมีลูกศิษย์ลูกหาอยากอยากได้พระธาตุท่านก็บอกว่างั้น
ครับ ครับ
ถ้าทุกคน อยากได้ในที่นี้เนี่ยตอนนั้นอยู่ในวัดพระมหาธาตุนครศรีธรรมราช
ครับ
ท่านก็ให้ขึ้นไปกราบพระบนวิหารหลวงพระวิหารหลวง
ครับ
แล้วก็ท่านก็อธิบายสวดมนต์ให้ฟังอะไรให้ฟังพูดให้ฟัง
ครับ
แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยเตรียมผ้าขาวไปให้ปูไว้หน้าแล้วก็ให้สวดมนต์ไหว้พระรับศีลท่านบอกว่าตั้งจิตตั้งใจให้ดีทุกคนแล้วก็ท่านก็บอกกล่าว
ครับ
ท่านก็อธิษฐานอยู่สักครู่ใหญ่ๆ
ครับ
พระธาตุร่วงลงมาจาก ฝ้าเพดานของของพระวิหารหลวงเนี่ย เป็นพระธาตุเท่าเม็ดข้าวสาร
เล็กๆเออ
เล็กๆ เท่าเท่าเม็ดข้าวสารแล้วก็ทุกคนก็จะเก็บใส่ผ้าขาว
ใส่ผ้าขาว
ที่ที่รองรับไว้มีพานมีผ้าขาวแล้วก็ให้กราบแล้วก็สวดมนต์นี่คืออำนาจของหลวงพ่อภาษีที่ที่ชาวบ้านได้เห็นกัน
เหรอ
ใช่
หล่นกันมาคนเป็นพยานเยอะแยะไปหมด
ใช่
หนึ่งในนั้นคือท่านขุนพันธ์
ใช่ คือมันเป็นเรื่องเล่าที่แบบว่ามันเหลือเชื่อแต่
ครับ แต่มันก็เกิดขึ้นแล้ว
ก็ มันเกิดขึ้นแล้ว
ไม่สงสัยเลยนะว่าทำไมท่านถึงได้เรียกว่าได้รับความเคารพศรัทธาจาก
ท่านมีอภิญญาใช่
ประชาชน ทั้งประเทศมีอภิญญาทั้งเรื่องไปปรากฏตัวที่นู่นที่นี่อะไรต่ออะไรนะหลวงพ่อภาษีแล้วก็ถ้าหลายๆท่านนะไปศึกษาเรื่องราวประวัติชีวิตท่านให้ดีนะมีความน่าสนใจมากแต่ตอนหลังเนี่ยก็ไปสนใจเรื่องเพ่งกสิณไฟอะไรต่ออะไรเผาหมดเลยเงินทองใครให้มา
ใช่ใช่ใช่ เผาหมด
<laughs> คือไม่ยึดติดแบบวัตถุเงินทองอะไรแกเผาหมดเลยนะจนสุดท้ายก็ต้องไปอยู่ที่อาสมบางมด
ใช่อาสมบางมดไปสร้างอาสมบางมด
นะฮะแล้วก็ แล้วก็เป็นวัดหลวงพ่อโอภาสีซึ่งเป็นวัดเดียวเลยนะที่ผมรู้จักที่ชื่อใช้ชื่อหลวงพ่อ
ใช่ใช่ใช่
วัดหลวงพ่อโอภาสีนะชื่ออย่างนี้เลยไม่ใช่ชื่อวัดอธิการามอะไรไม่ใช่เลยวัดหลวงพ่อโอภาสีเลยอยู่ที่บางมดนะฮะก็ไปดูได้แล้วไฟกสิณไฟที่ท่าน
พ่อโอภาสีใช่ใช่ อ่าใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ ก็ยังติดอยู่ทุกวันถึงทุกวันนะครับ
ท่านศรัทธามากเนี่ยก็ไม่เคยดับเลยเพราะทุกคนก็จะไปถวายน้ำมันก็จะจุดไฟอยู่ตลอดที่วัดนะฮะเป็นเป็นวัดที่อีกวัดหนึ่งก็ท่านผู้ชมมีโอกาสก็แวะไป
ครับอายุที่ที่ใกล้เคียงกันกับท่านขุนพันธ์ที่เป็นเหมือนกับสนิทสนมกันก็มีหลวงพ่อภาษีท่านหนึ่ง
ครับ ครับ
มีหลวงปู่จันทร์วัดทุ่งเฟื้อ
ครับ
แล้วก็จะมีหลวงพ่อท่านมุ้ยวัดป่าละกำเหนือซึ่งอายุจะไล่เลียงกัน
ครับ ครับท่านวันไหมเห็นท่านพูดถึงบ่อย
เพราะท่านวันวัดเสาธงทอง
ครับนครศรีธรรมราช
ท่านขุนพันธ์นี่จะยอมรับนับถือในเรื่องของการสื่อสาร
ครับ
กับท่านวันท่านเป็นคนที่สื่อกับอีกมิติหนึ่งได้ในทั้งรูปแบบของวิญญาณและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์
อืม อย่างเช่นเรื่องอะไรบ้างที่ท่านสื่อสาร
ก็เรื่องของเจ้าที่เจ้าทางในแต่ละวัดวารามที่ไปประกอบพิธีแล้วก็เรื่ององค์จตุคามรามเทพเรื่องอะไรต่างๆรวมทั้งถึงการตอนตั้งศาลหลักเมือง
ครับ ตอนที่ตั้งศาลหลักเมือง
ด้วยแต่ว่าถึงว่าก็จะมีเรื่องกบผ่องที่เป็นร่างทรงจตุคามก็ก็อีกส่วนหนึ่งแต่ว่าในส่วนของของท่านวันก็อีกส่วนหนึ่งเหมือนกันครับ
ครับ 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 ครับ
แล้วก็จะมีเหตุการณ์ครั้งหนึ่งซึ่งนี่ผมเจอเองกับท่านก็คือเชิญท่านมาในเรื่องของการสร้างอนุสรณ์
ครับ
ศรีปราชญ์
ก็คือว่าศรีปราชญ์เนี่ยเป็นบุคคลในตำนานนะ
ใช่ครับ
ท่านเก่งเรื่องกวีแต่ศรีปราชญ์เนี่ยท่านจะเกิดในสมัยกรุงศรีอยุธยา
ใช่ครับ แล้วก็ถูกในประเทศ
จากอยุธยา
จากอยุธยามาอยู่ชายแดนเหมือนกับมาเป็นนครศรีธรรมราชเหมือนกับเป็นเมืองห่างไกลจากเมืองหลวงอยุธยาไกลมาก
ไกลมากนะอดีตเนี่ยโอ้โหเป็นร้อยร้อยกิโล
ใช่แล้วก็เหมือนกับถูกทำโทษนั่นแหละ
ครับ
ที่ที่เขาเล่ากันต่อก็คือเป็นประวัติว่าท่านไปจีบนางสนมของเจ้าเมืองนคร
ครับ
แล้วก็เลยทำให้แบบเกิดความไม่พึงพอใจ
เอาละอืมครับ
กับเจ้าเมือง ก็เลยกลายเป็นความผิดที่ถูกประหารชีวิตท่านถูกประหารใน เขาเรียกว่าตำนานเนี่ยเขาเรียกว่าโคกหัวผี
ครับ
แล้วก็ที่เขาบอกเล่าในเรื่องของการประหารเนี่ยเพชฌฆาตเนี่ยพอประหารแล้วเนี่ยเขาจะไม่หันไปดูศพ
ครับ
จะถือดาบแล้ววิ่ง วิ่งจนมาถึงสระล้างดาบ
ครับ
แล้วก็ล้างดาบจิตวิญญาณของผู้ตายเนี่ยเหมือนกับก็อยู่ประจำสระนี้
อืม ก็คือเรื่องราวถ้าจะลึกซึ้งกว่านี้ก็ไปศึกษากัน
ครับ
แต่อันเนี้ยเล่าให้ฟังว่าทางเมืองนครศรีธรรมราชก็เลยมีโครงการที่จะสร้างอนุสาวรีย์เพื่อเป็นเกียรติประวัติให้กับท่านศรีปราชญ์ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับท่านวันเนี่ยก็มาช่วยในเรื่องของ สื่อสารกับศรีปราดว่าจะตั้งอนุสาวรีย์ตรงข้างสระศรีปราดยังไงเหมาะสมไม่เหมาะสมยังไงบ้าง
ครับครับ
ทีแรกเนี่ยบอกว่าท่านจะอยู่ตรงถนนราชดำเนินหันหน้าขึ้นทิศเหนือตรงหน้าโรงเรียนกัลยาณีศรีธรรมราช
ครับ
ก็ปรากฏว่ามันไม่เหมาะสมกับที่สถานที่ตั้ง
ครับ
ก็เลยต่อรองว่าขอให้ตั้งข้างสระแล้วหันหน้าทิศเหนือได้ไหม ก็สุดท้ายท่านวันเป็นคนเจรจาจนสำเร็จ
คือหมายถึงว่าอะไรท่านวันเนี่ยเวลาท่านสื่อสารเนี่ยท่านไม่เคยรู้พื้นที่บริเวณแถวๆนั้นเหรอฮะ
ใช่ใช่อาจจะแล้วแต่
แต่ท่านสามารถบอกได้หมดว่าตรงนั้นมีอย่างนี้ตรงนี้มีอย่างงู้นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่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 ท่านวันเป็นคนต่อรองให้
อืม
ต่อรองให้แล้วก็ทำตามสัญญาที่หนึ่งสองสามบอกที่บอกกล่าวและผมก็เป็นคนประสานงานทั้งหมด
ครับ นะอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์หนึ่งว่า ท่านวันท่านสื่อสารได้
ครับ
นะครับแล้วสรุปแล้วก็อนุสาวรีย์ท่านก็อยู่ตรงนั้นจนถึงทุกวันนี้
ทุกวันนี้ใช่ครับ
ก็ถือเป็นพระเกจิอีกหนึ่งรูปนะที่ขุนพันธ์ท่านศรัทธา
ยอมรับนับถือใช่
ยอมรับนับถือนะ
ใช่ใช่
เอาละครับเรื่องราวพระเกจิต่างๆก็จำไว้นะท่านผู้ชมนะท่านท่านผู้ชมเนี่ยวันนี้ได้รู้จักเกจิมากมายนะ
ครับ
ว่าท่านขุนพันธ์เนี่ยศรัทธาท่านไหนบ้างนับถือท่านไหนบ้างก็ถือว่าเรียนรู้กัน
ครับ
สำหรับ เอฟ ซี นะฮะที่ติดตามช่องหนุ่มคงกระพันนะครับจะได้ทราบว่ามีเกจิท่านไหนบ้างเรื่องราวในอดีตเป็นอย่างไรเรื่องราวในตำนานเป็นอย่างไร ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ